มาติดตามรายการแหลงข่าวชาวใต้ในช่วงแก้ประเด็นค่ะวันนี้แก้ประเด็นเรามาพูดคุยในเรื่องของการศึกษาพี่บาอูคะตามมติคณะรัฐมนตรีแรกวันที่
อืม ครับ
ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะได้ประกาศให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาในการขับเคลื่อนการศึกษาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้กับผู้บริหารสถานศึกษาไปมั่งแล้วแต่ว่ารายละเอียดต่างๆจะเป็นผันพรื้ค่ะวันนี้ค่ะทางรายการได้รับเกียรติจากท่านโชคดีสัทธาการศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านจะมารวมพูดคุยประเด็นนี้กับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้นะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นนี้ขอให้ท่านได้แปลคำหมายคำว่าพื้นที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมทางการศึกษาครับ
อืม
อืม
ครับก็เป็นที่น่ายินดีพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ
ที่คณะรัฐมนตรีนะครับได้อนุมัติให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
อืม
เป็นพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา
ค่ะ
อืมอืมอืม
ตอนนี้ก็มีสิบเก้าจังหวัด ก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเป็นจังหวัดหนึ่งในสิบเก้าจังหวัดนะครับที่ขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา
อืมอืม ครับ
วัตถุประสงค์หลักของฐานครับก็คือ
ค่ะ
อืม
เพื่อไอ้ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาก็ทราบอยู่แล้วว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะครับ
ครับ
มีพื้นที่ที่ใหญ่เป็นอันดับหกของประเทศและก็พื้นที่มากที่สุดในภาคใต้ครับนะ
อืมอืม อืมอืม
ค่ะ
ก็เลยทางผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ภาคประชาสังคมหอการค้าทุกภาคส่วน
ครับครับ ครับ
ก็เพื่อมาแก้ตรงนี้ครับนะ
อืม
มันมีพื้นที่ชายขอบพื้นที่เป็นโกจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและก็
อืมอืม
ค่ะ
ยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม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 
อืม
วัตถุประสงค์หลักคือสองข้อนี้ครับ
ครับอืม
ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและก็ยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของจังหวัด
ค่ะ
อืม
สุราษฎร์ธานีครับ
ทำไมถึงใช้ชื่อว่านวัตกรรมอะครับ
ค่ะ
อืม
มันก็เป็นพอมีความเป็นมากครับนะถ้าว่าประเทศใดที่ว่าไม่ได้สร้างนวัตกรรมมีการต่อยอดขึ้นมามันกับลาล่างเผื่อนประเทศไทยของเรานี่ตอนนี้การผลิตนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับได้
อืม อืม อืม
นับเป็นชิ้นก็ ไม่ถึงร้อยทั้งทั้งหมดครับนะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ถือว่าน้อยมาก ประเทศที่เขาเจริญแล้วพัฒนาแล้วนะครับก็มีการ สร้างนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆขึ้นมา
อืมอืม
ได้เป็นพันชิ้นเจ็ดร้อยว่าชิ้นส่วนใหญ่ครับนะ
อื ม
ค่ะ
เมืองไทยเราก็ต้องต้องมีการส่งเสริมขึ้นมา
อืมอืม
อืม
ทางรัฐบาลนะครับ
อืม
เขาเห็นความสำคัญกระทรวงศึกษาธิการเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ก็เลย
อืมอืม
จัดให้มีพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาขึ้นมาเพื่อ
อืม อืม
ผลิตนวัตกรรมทางการศึกษา
อืม
ด้านการบริหารจัดการด้านการเรียนการ
อืม
อืม
สอน
ค่ะ
ครับนะ
อืมคือนวัตกรรมนี่ไม่ใช่สิ่งของอย่างเดียวเป็นวิธีคิดวิธีปฏิบัติ
อืม
ครับครับ
ก็ได้ครับ
อืม
ครับทั้งหมดเลยของ
ค่ะ
อืม
ที่มีอยู่แล้วมาประยุกต์ใช้หรือว่า
ครับ
ดูว่าสร้างขึ้นไหม
คิดของไม่ขึ้นมาสร้างขึ้นไหมครับนะ
อืม
อืมค่ะที่นี่ค่ะทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานี้ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนใช่ไหมคะตอนนี้เรามีโครงการสำคัญสำคัญอะไรแค่เกิดขึ้นแล้วมั้งคะ
อืม
ครับทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็รวมกับหน่วยงานทางการศึกษาทั้งหมดครับนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
สำนักงานเขตประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตพื้นที่มัธยมศึกษา
อืม ครับ
แล้วก็อบจ
อืมอืม
รวมถึงเอกชนและก็ท้องถิ่นด้วยครับนะ
อืม
คือโรงเรียนของเราก็เป็นที่น่ายินดีว่าตอนนี้เก้าสิบห้าโรงเรียนแล้วนะครับที่มาเข้ารวมนำโรงครับนะ
อืม
ค่ะ
ก็ตอนนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีขับเคลื่อนโครงการหลักๆอยู่นะครับนะโครงการแรกก็เป็นโครงการนี้นะครับพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาตามพรบพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับนะ
ค่ะ
อืม
และก็โครงการต่อไปก็โครงการ องค์กรคุณธรรมต้นแบบครับนะ
อืม
เพื่อสร้างสร้างโคมคุณธรรมขึ้นมาในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะครับ โครงการที่สามก็เป็นโครงการ ไอ เอฟ ที อี นะครับ
ค่ะ
Innovation for Thai Education นะครับ
อืม
นวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะครับโครงการที่สี่โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาปฐมวัย
อืม
ในระดับพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะครับ โครงการที่ห้านะครับโครงการส่งเสริมเวทีประชาคมนะครับเพื่อการจัดทำรูปแบบ และพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน อาชีวศึกษาและก็อุดมศึกษานะครับ
ค่ะ
ซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานี่เด็กเรียนต่อระดับ
อืม
อาชีวะนะครับ ถือว่าอย่างน้อยมากนะครับทาง
อืม
อืม
เลขา อาชีวะนะครับก็ แล้วก็หน่วยงานทางการศึกษา นะครับแล้วก็กสจนะครับคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดมีฐานผู้ว่าเป็นประธานเราจะคิดกันว่าจะทำอย่างไรให้เด็กมาเรียนทางอาชีวะให้มาเพราะว่าสุราษฎร์ธานีของเรานี่
อืม
มียังขาดแรงงานอยู่จำนวนมากนะครับต้องอาศัยแรงงานจาก
อืมไม่ ครับ
ต่างจังหวัดในเวลานี้
ที่ว่าน้อยนี่คือไปเรียนสายอื่น
ไปเรียนไส้สามัญใน
อ๋
อื
ส่วนใหญ่ครับ
ม
อครับอืม
ทีนี้เราจะทำอย่างไรรณรงค์ให้มาเรียนทางอาชีวะให้
อืม
สัดส่วนมากขึ้นครับ
ค่ะ
อืมอืมอืม
อืมค่ะแล้วก็ทีนี้ค่ะการดำเนินการขับเคลื่อนนวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีกลไกที่สำคัญคืออะไรมั่งแล้วก็ใครที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนค่ะ
ก็ถูกถูกปากส่วนครับถูกปากส่วน
ค่ะ
ของสุราษฎร์ธานีของเรานะถูกปากส่วนก็ ประเด็นหลักก็คือหน่วยงานทางการศึกษา
อืมอืม
ค่ะ
ของในจังหวัดทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
อืม
ทางของรัฐและก็เอกชนของท้องถิ่นครับนะ
อืม ครับ
ทั้งทั้งหมดเลยแล้วก็คิดว่าภาคีเครือข่ายทั้งหมดสภาอุตสาหกรรมของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
หอการค้า อบจนะครับสมาคมการท่องเที่ยว
อืม
ภาคีเครือข่าย
อืม
ภาคประชาสังคม
ค่ะ
ครับ
เอกชนของรัฐทั้งหมดครับ
อืม
ต้องมารวมกันนะครับในในการที่ขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษามัน
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นสิ่งที่ไม่ที่ว่าเราทำเลวให้เพื่อนมาดูงานของเรา
อืม
สุราษฎร์ธานีของเราครับในอนาคตครับ
ค่ะ
มีใครเป็นแกนหลักเป็นตัวนำไหมครับ
มีเป็นแกนหลักกกทจและก็หัวหน้าหน่วยงานทางการศึกษาครับ
อื
อืม
ม
ไม่ว่าเป็นเขตหนึ่ง เขตประถมศึกษาเขตหนึ่งเขตสองเขตสามพื้นที่เขตมัธยม
ค่ะ
ครับ
โรงเรียนของเอกชนที่เข้านำโรงนะครับแล้วก็อบจเทศบาลนะครับ
ครับ อืม อืมครับผม
ทุกทุกปักปักส่วนครับ
อืม ค่ะแต่แต่เดียวค่ะท่านได้บอกไว้ว่าตอนนี้สุราษฎร์ธานีเราคือมี เก้าสิบห้า โรงเรียนใช่ไหมคะที่เข้ารวม
ครับ
อันนี้ถือว่ามากน้อยไหมคะหรือว่าต้องการมากกว่านี้เลยค่ะ
กาสุราษฎร์ธานีของเรามีสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับนะก็
ค่ะ
หกร้อยว่ารุง
อืมค่ะ
อืม
หกร้อยว่าเองกับนาก็ตอนนี้ก็ถือว่าตีข้าวนำรงพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา
ครับ
ถือว่าค่อนข้างจะมากอยู่นะครับเป็นนิมิตหมาย
อืม
อืม
อันดีของสุราษฎร์ธานีของเรานะเก้าสิบห้าโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ก็ประกอบด้วย สถานศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งนะครับยี่สิบเจ็ดแห่งนะครับ
ค่ะ
ของเขตสองสิบสามแห่งนะครับเขตสามสิบแห่ง
อืม
แล้วของเขตพื้นที่มัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรนะครับ สิบสามแห่งนะครับ ของเอกชน ยี่สิบสามแห่งครับ
ค่ะ
แล้วก็สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม ครับ
ในเวลานี้อบจเทศบาลเก้าแห่งครับ
อืม ตอนนี้เราได้ประชาสัมพันธ์ไปหมดแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็ขับเคลื่อนพร้อมหมดแล้วครับโดย
เพราะเกลือมพ่อหมด
อืม
ทางท่านประธานกตจทางผู้ว่าราชการจังหวัดและก็คณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาของจังหวัด
อื ม อืม
อืม
เรามีคณะกรรมการหมดเลยครับ
ครับ
ค่ะ
อื
ทุกระดับ
ม
คณะกรรมการชุดใหญ่
ครับ
มีฐานผู้ว่าเป็นประธาน และก็มีชุดเล็กอีกสี่ชุด
อืม
ชุด
อืม
โดย ทางด้านวิชาการนี่ก็มาเลยราชภัฏสุราษฎร์ธานีและก็หมอสุราษฎร์ธานีมาเลยตาปีที่เป็นมาเลยในจังหวัดของเราเป็นปีเลี้ยงให้นะครับด้านวิชาการครับ
อืม อืมอืม
อืมค่ะทีนี้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราค่ะท่านถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงผลสัมฤทธิ์ของการเรียนผลสัมฤทธิ์ของการสอนของคุณครูเนี่ยค่ะถ้าเราเปรียบเทียบตอนนี้เราอยู่ในระดับไหนของประเทศไทยคะ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบสุราษฎร์ธานีของเรานะครับก็ไม่ไม่ไม่ได้โดยไม่ได้โดยแต่ว่ามันก็ต้องพัฒนาอีกมาครับนะ
อืมอืม
บางสาขาเราก็สูงนะครับคุณภาพทางการศึกษา
อืม
บางสาขาการการเรียนรู้เราก็ต่ำนะครับ
อืม
ที่เราต้องพัฒนานะครับให้
อืมอืม
ค่ะ
ก้าวล้ำอยู่ระดับเทวหน้าของประเทศคิดว่า
อืม
อืม
เป็นพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษานี่
ครับ
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่จะยกระดับคุณภาพทางการศึกษา
อืมอืม ครับ
อืม
ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะครับให้มันมันสูงขึ้นนะครับและก็เป็นต้นแบบในการเรียนรู้
ผม ครับ
เพราะว่าสุราษฎร์ธานีของเราเป็นเมืองท่องเที่ยวและก็เมืองเกษตรอินทรีย์ด้วยคิดว่าเนี่ยแต่ตัวนี้เป็นที่น่ายินดีว่าเรามี
อืม ครับ
โรงเรียนนานาชาติที่เกิด
อืม
ค่ะ
ขึ้นในสุราษฎร์ธานีแปดแห่งนะครับในเวลานี้ครับ
ครับ อ๋อของเอกชนนะครับ
อืม
ของเอกชนแปดแห่งเลยเป็นโรงเรียน
ครับครับ
ค่ะ
นานาชาติครับ
อืม อืม
อืม
นอกจาก ผู้ปกครอง ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วคิดว่าในอนาคตนะครับ เราจะรับต่างชาติมาเรียนให้มากนะครับโรงเรียน
อืม
อืม
นานาชาติที่เปิดขึ้นมานี่ครับ
ครับผม เห็นมีการประชุมเชิงปฏิบัติการเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมานะครับ
ใช่ใช่ครับ
ได้ได้ได้พ้นไหมครับ
วันที่สิบห้าที่ผ่านมานี่ก็ โรงเรียน ในนำโรงตั้งเก้าที่ห้าโรงเรียนนะครับโดยทางมีเราเชิญผู้อำนวยการโรงเรียน
อื ม
แล้วก็หัวหน้าวิชาการของโรงเรียน
ครับ
มารับฟังนะครับนโยบายแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อน
อืม
คิดว่านะครับพร้อมตอนนี้สุราษฎร์ธานีพร้อมที่จะขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาเลยครับ
อืม ครับ เรามีตั้งไทม์ไลน์ไหมครับว่าจะมีการวัดพ้นหรืออย่างไร
อืม
มีมีมีครับมีครับตอนนี้หน่วยงานของต้นสังกัด
มีนะครับอืม
ของทุกหน่วยที่เข้ารวมนำร่องพื้นที่นวัตกรรมศึกษานะครับเขาก็
ค่ะ
ครับผม
พร้อมหมดเลยครับตอนนี้ครับ
อื
อืมค่ะทีนี้ค่ะสิ่งที่คาดหวังว่าผู้เรียนจะได้รับประโยชน์จากการขับเคลื่อนในครั้งนี้มีอะไรบ้างคะ
ม
คิดว่าคงคงได้รับมากับสุราษฎร์ธานีของเราผมบอกเลยว่า
อืมอืม
มีความเลื่อมล้ำอยู่มาครับนะ
อืม
อืมอืม
ต้องยอมรับความจริงว่าเรามีพื้นที่ที่มาแล้วก็เป็นโกเป็นชายโคบ
อืม
ซึ่งการพัฒนาก็ยังยังไม่เท่าเทียมกัน
ครับครับ
ทีนี้พื้นที่นวัตกรรมตัวนี้ครับ
อืม
ลดความเลื่อมล้ำทางการศึกษาได้เป็นอย่างดีนะครับนะ
อื
ค่ะ
ม
ให้มันเท่าเทียมกันนะครับ
นี่ได้ก็ผู้เรียน
ครับ
ไม่ว่า
เต็มๆเลยอืม
ใช่ครับใช่ได้กับครูได้กับเด็กนะครับ
อ่า
ค่ะ
พูดถึงความเลื่อมล้ำนี่สุราษฎร์ธานีเรายังให้แต่งชุดลูกเสือเนตรนารีไปเรียนไหมครับ
ณเวลานี้กับเราเราก็ไม่บังคับครับนะเป็น
อืม ไม่บังคับ
ค่ะ
นโยบายของของกระทรวงครับ
อืม ครับครับเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นข้าวอยู่นะครับอืมเป็นกระแสขึ้นมา
อืม เป็นกระแสขึ้นมาแล้ว
ครับครับก็คือ
อืม
เออ
ชุดนักเรียนได้แต่ว่ามีสัญลักษณ์
อ๋อ
อืม
ใช่ชุดนักเรียนได้กับมีสัญลักษณ์ไม่ไม่ต้องไปซื้อที่ว่าสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ปกครองครับ
ไม่ต้องไปสื่อไม่อ่า ไม่ต้องครับอืม ครับอืมเราทำมานานแล้ว
ค่ะ
ครับเราทำมานานแล้วครับ
ครับอืม
อืมค่ะ
สุราษฎร์ธานีก็เราไม่ไม่เป็นข้าวเรื่องนี้ทีครับ
อ๋อ
อืมค่ะอ่าสุดท้ายค่ะท่านได้สร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียนแล้วก็ผู้ปกครองค่ะในการที่จะพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาของเราในครั้งนี้เชิญค่ะ
<laughs> ครับ อืม
ครับการฐานผู้ปกครองนะครับแล้วก็ผู้เรียนนะครับนะ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนก็มั่นใจได้ว่าทีมงาน ไม่ว่าเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาโดยมีฐานผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับและก็ทีมอนุการขับเคลื่อนอีกสี่ชุดแล้วก็ภาคภาคีเครือข่ายนะครับหอการค้าสภาอุตสาหกรรมสมาคมการท่องเที่ยวทุกภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมภาคเอกชนภาครัฐนะครับ
อืม
คิดว่าเราร่วมมือกันอย่างเต็มที่เพื่อขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราให้ก้าวไกลนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่นำโรงแล้วก็ให้เพื่อนมาเลห้านนะครับมาดูห้านของสุราษฎร์ธานีของเราในอนาคตครับ
อืม อืมก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้เราขอขอบคุณครับท่านศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับท่านโชคดีสัทธาการที่มาร่วมในรายการขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ